สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ดิฉันจะพามาปลูกมันฝรั่งกันดีกว่าค่ะ วันนี้เรามาปลูกมันฝรั่งไว้รับประทานกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมมันฝรั่งก่อนนะคะ มันฝรั่งเนี้ย ไปหาซื้อมาจากตลาดก็ได้ค่ะ หรือว่าในห้างก็มีนะคะ เอาหัวที่ไม่ต้องใหญ่มากค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ปลูกทั้งหัวเลย ส่วนที่ ใครที่หัวใหญ่นะคะ ก็จะตัดแบ่งปลูกได้ค่ะ ก่อนอื่นเราซื้อมันฝรั่งมาเราก็ เอามาวางไว้เฉยๆ วางไว้ในถุงในตะกร้าหรืออะไรก็ได้ วางไว้ในครัวนะคะ สักประมาณ1อาทิตย์ เพื่อนๆก็จะได้มันฝรั่งแบบนี้ค่ะ ก็คือจะมีแตกหน่อขึ้นมานะคะ พอเริ่มแตกหน่อแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้ว วันนี้ดิฉันได้มาประมาณ4หัวนะคะ นะคะ แต่ละหัวก็ จะมีหน่อแตกขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเราสามารถนำมาใช้ปลูกได้แล้วนะคะ เพราะว่าเหตุที่ดิฉันไม่ได้ผ่าก็คือเคยปลูกแบบผ่า แล้วมันก็ไม่ได้ผลนะคะ ก็คืออาจจะมีแมลงมามด ต่างๆมารบกวนนะคะ แล้วก็อาจจะถ้าเรารดน้ำเยอะไปหรือว่า <coughs> วัชพืชอย่างอื่น ไป กัดกินนะคะ มันก็จะทำให้มันฝรั่งเสียไปนะคะ ตอนนั้นดิฉันก็ทาปูนแดงแล้วนะคะ ก็คือไม่รอดไม่งอกเลย อันนี้พอเราได้มันฝรั่งแบบนี้แล้วเรามาเตรียมดินเลยค่ะ ดินนี้ก็คือถ้าเป็นดินร่วนก็ดีนะคะ ดินร่วนซุย ก็คือเรามาเตรียม ทำดินให้ร่วนก่อนนะคะ แล้วนำมาทำเป็นกองนะคะ กองขึ้นแบบเหมือนเราก่อเจดีย์ทรายอะค่ะ เป็นกองแบบนั้นเลย แล้วก็ จากนั้นเรามาเกลี่ยตรง ยอดนะคะ ที่สูงๆอะออกนิดนึง แล้วเราก็มาวางมันฝรั่งลงไป นี่ค่ะ เราจะวาง ให้ห่างกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีบริเวณนะคะ ไม่มีพื้นที่ก็คือ ปลูกในกระถางก็ได้นะคะ ปลูกในกระถางนี้แนะนำให้ปลูกแค่กระถางละ1หัวก็พอนะคะ เพราะว่าพื้นที่จะแคบจำกัดเดี๋ยวจะไม่ได้ผลนะคะ เนี่ยเราวางแบบนี้เสร็จแล้วก็คือ กลบดินเลยค่ะ กลบดินเลย ที่สำคัญก็คือดินต้องร่วนนะคะ ดินนี้เราก็จะใช้ ดินปลูกที่ผสมมาแล้ว หรือว่าเราจะมาผสมเองก็ได้ผสมปุ๋ยคอกหน่อยนึง แต่อันนี้ดิฉันหมักด้วยใบไม้ไผ่นะคะ ก็คือที่บ้านมีต้นไผ่ ตอนนี้อยู่ใต้ต้นไผ่ก็เลยหมัก เวลาใบไผ่หล่นมาเราก็ กวาดมากองกองกัน แล้วก็นำดิน มาหมักไว้สัก เดือนหนึ่งวางไปเรื่อยๆ วางลืมๆไป พอใบไผ่เปื่อยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ย แล้วก็เรามาผสมปุ๋ยคอกนิดนึงนะคะ ได้แล้วเพื่อนๆก็ วางมันฝรั่งไม่ต้องลึกมากนะคะ วันนี้ดิฉันไม่ได้เอาถุงมือมาก็เลยใช้ถุงพลาสติกนี้แหละแทน เนี้ยค่ะ ตลบดินขึ้นไปนะคะ ให้พูนๆแบบนี้ เพื่อจะเก็บความชุ่มชื้นของดินเอาไว้นะคะ เดี๋ยวมันฝรั่งมันก็จะแทงหน่อขึ้นมาเองค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่า เมื่อมันเจริญเติบโตเต็มที่มันก็จะกลายเป็นลำต้นแล้วมันก็จะแทงขึ้นมาเอง แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเดี๋ยวมันก็จะงอกเป็นลำต้นขึ้นมา พอเห็นโผล่เป็นลำต้นขึ้นมา เพื่อนๆก็กลบดินลงไปอีก กบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งมันจะได้สร้างหัวของมัน แต่ว่าพื้นดินนี้ที่สำคัญก็คือต้องมีพื้นที่หน่อยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหัวมันจะไม่ใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าใครปลูกในกระถางหรือว่าในถังสีก็ได้ค่ะ ก็คือ จะได้หัวที่ใหญ่แล้วมันก็จะได้มีพื้นที่สร้างหัวนะคะ ฝังไว้อย่างนี้แล้วก็ จากนั้นก็รดน้ำเลย ใครจะปลูกที่ระเบียงก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้ดิฉันปลูกกลางแจ้งก็จริง แต่ว่าเป็นโดนแดดแค่ช่วงเช้านะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายนี้จะมีต้นไผ่บังอยู่ มันจะร่มเร็วมากเลย อันนี้เราวันแรกที่เรารดน้ำก็คือ รดให้พอชุ่มๆนะคะ ใครจะใช้บัวรดน้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใช้สายยางฉีดระวังอย่าให้หัวมันฝรั่งโผล่มานะคะ เดี๋ยวจะมีเป็ดไก่หรืออย่างอื่นมาแทะกินนะคะ เนี่ยรดไว้อย่างนี้ทุกวันนะคะ นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้ ผ่านไปสัก อาทิตย์2อาทิตย์ ถ้ามีต้นโผล่มาเราก็ค่อยๆกบดินไปเรื่อยๆ กบก็ให้พอมิด แค่นั้นเอง อันนี้ดิฉันจะให้ดูก็คือปลูกมาได้สักประมาณเดือนหนึ่งกับ สัก10วันได้มั้งคะ นี่จะได้ลำต้นสูงใหญ่แบบนี้ ดิฉันก็กบมาเรื่อยๆเรื่อยๆ นี้อีกสักรออีกสักประมาณเดือนหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็รอต้นเหี่ยวลงนะคะ ก็แสดงว่าหัวก็คือ น่าจะใช้ได้แล้ว ลองขุดหัวดูนะคะ อีกสักเดือนหรือ2เดือน ก็ลองขุดดูก่อนอยู่ที่สภาพดินด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วย เพราะว่าตอนแรกเราก็หมักปุ๋ยลงไปแล้วเนี่ย เวลาให้น้ำเราก็ให้น้ำแบบนี้ แต่ว่าต้องให้ทุกวันนะคะ ให้สม่ำเสมอ เพราะว่ามันฝรั่งเนี้ยคือจะชอบน้ำ แต่ว่าไม่ชอบน้ำขังนะคะ เพราะฉะนั้นเรา พูนดินขึ้นมาสูงๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกได้ง่ายๆเลย ประโยชน์ของมันฝรั่งก็มีเยอะแยะ นำมาทำกับข้าวก็ได้ นำไปมาทำขนมก็ได้นะคะ มีติดบ้านติดครัวเอาไว้ หรือว่าเราปลูกไว้อย่างนี้ เวลาเราอยากทำขนมหรือว่าทำกับข้าวเราก็มาขุดได้นะคะ แล้วก็มันก็จะไม่เป็นภาระของเรามาก เพราะว่าไม่ต้องดูแลมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ที่ดิฉันปลูกไว้ เดี๋ยวถ้า ถึงเวลาเก็บเกี่ยว เดี๋ยวดิฉันจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ หากเพื่อนๆสนใจหามันฝรั่งมาได้นะคะ เลือกลูกที่เล็กๆก็ได้ จะได้ถูกหน่อยได้หลายหัวนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม หากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ